กรณีนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนที่อยู่นะครับเอาแบบ เล่ากันฟังดีกว่านะครับหลังจากที่ผมเป็นตัวแทนลูกค้านะครับเป็นตัวแทนประกันนะครับ ก็คือถ้าเราเคลมนะครับสินไหมนะฮะ อยู่นะครับ หรือว่าเรายื่นอะไรต่างๆไว้นะครับหรือยังไม่ได้เคลมหรือทำประกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราย้ายที่อยู่นะฮะ คือผมก็จะแนะนำลูกค้าผมประมาณนี้ คือให้เราอะแจ้งข้อมูลนะครับช่องทางติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรที่อยู่นะครับที่เป็น last update นะครับ last update ก็คือล่าสุดที่เราอยู่เราใช้นั่นแหละครับในการรับส่งเอกสารอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่า บางทีเนี่ย เอกสารเราหรือว่าทางบริษัทประกันหรืออะไรเงี้ยเขาส่งเขาติดต่อไปหาเราเนี่ยเราจะไม่ทราบข้อมูลนะฮะอย่างเช่นเบอร์โทรอย่างเงี้ยเขาติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ ที่อยู่นะฮะเขาจะส่งเอกสารแจ้งไปให้เราตอบรับข้อมูลต่างๆนะครับเราจะเสียสิทธิ โอกาสตรงนี้ของเราได้นะครับ ถ้าเป็นกรณีของเจอจ่ายจบเนี่ยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เราเนี่ยติดต่อที่บริษัทนะครับติดต่อที่บริษัทแจ้งเลยนะครับเพราะว่าเรามีการแก้ไขที่อยู่นะครับหรือว่าแก้ไขเบอร์โทรนะครับ หรือถ้าไม่แจ้งตอนนี้นะครับระหว่างสินมั่นคงเขา พิจารณาอยู่นะฮะก็อาจจะแจ้งตอนที่เรายื่นขอรับชำระหนี้ก็ได้นะครับว่า เบอร์โทรหรือว่าช่องทางการติดต่อเนี่ยเราเป็นเบอร์ใหม่แล้วนะครับ แต่ ต้องดูก่อนนะครับว่าวันที่เขาให้เรายื่นขอรับชำระหนี้นะครับ เขาจะให้เราทำเอกสารอะไรยังไงบ้างนะครับ เป็นช่องทางออนไลน์นะครับหรือว่าเป็นช่องทาง ออฟไลน์นะครับหรือไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าออนไลน์เขามีช่องให้เรากรอกข้อมูลช่องทางการติดต่อก็เราก็กรอกเป็นข้อมูลใหม่ที่เราใช้อยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ทราบครับว่า ผลของศาลวันที่ 20เนี่ยตุลาคมนะครับจะเป็นยังไงนะครับถ้าได้ฟื้นฟูนะครับเราก็มาติดตามดูอีกทีครับช่องทางในการยื่นขอรับชำระหนี้ นะครับแต่เบื้องต้นนะครับเราแค่ศึกษาในเบื้องต้นเรียนรู้ไปพร้อมกันครับผมแต่ว่าที่อยู่ช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยเราต้องแจ้งให้เป็นรัฐอัปเดตไว้ดีที่สุดครับเพราะว่าการติดต่อกลับนะครับของทาง ลูกหนี้นะครับหรือว่าทางช่องทางทางกฎหมายหรือเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะได้ติดต่อเราได้นะครับกรณีที่เรา ควรทราบนะครับควรทราบว่า ข้อมูลอะไรที่เป็นสาระสำคัญที่เกี่ยวกับเรานะครับตรงนี้ผมก็จะแนะนำลูกค้าตลอดนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรนะครับให้แจ้งไว้จะดีกว่านะครับ แจ้งไว้จะดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ทราบข้อมูลนะครับถ้าเราทราบข้อมูลได้ด้วยตัวเองสถานที่ติดต่อได้อะไรเงี้ยฮะเราก็จะไม่เสียสิทธิ์เสียโอกาสอะไรบางอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อเรานะครับยังไงก็ แนะนำครับติดต่อแจ้งไว้ก่อนจะดีกว่าครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ